สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมากิจกรรมกันเรื่องการรับบอลที่กระดอนขึ้นจากพื้นกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
คิดช่า
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อนสี่วินาทีแล้วสลับด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สามกางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกันแปดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่กางขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้านำมือเราจ จับไปบนหัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบแปดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่หกกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หกกางขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับหนึ่งถึงแปดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปทำท่าที่เจ็ดกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่เจ็ดให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึงแปดแล้วสลับไปทางด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่แปดกันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่แปดหายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย
คิดช่า
นี่นะครับคืออุปกรณ์ของคุณหนึ่งนะครับลูกฟุตบอลหนึ่งลูกที่สามารถเด้งได้ดีนะครับถ้าเด็กๆไม่มีจะใช้ลูกบอลลูกเล็กหรือลูกใหญ่ก็ได้นะครับถ้าเด็กๆมีอยู่ที่บ้านนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปปฏิบัติกันเลยครับ บอลนะครับให้เด็กๆปักบอลที่หน้าอกนะครับให้กระเด้งนะครับ ธรรมดารับบอลรับจากหน้าอกนะครับตรงลงไปมือตึง รับบอลนะครับเริ่มครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ ด แปด เก้า สิบ กิจกรรมอาทิตย์นี้นะครับเด็กๆจะได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและฝึกความสัมพันธ์มือกับตานะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ